นี่ครับคันขาวหมวกกันน็อกไม่ใส่ครับคันขาวนะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับรถ เก๋งก็ <coughs> นี่ครับ หมวกกันน็อกไม่ใส่นะครับไปแล้วครับ ถ้ารถเก๋งเขาจะทำไงครับเดี๋ยวรถเก๋งเขาก็จะทำไงครับ รถเก๋งเขาจะทำไงครับ ก็จะไปหน้าถอยหลังดูครับเขาจะไปทำไงครับรถเก๋งครับ รถเก๋งเขาทำไงครับ กำลังมองดูอยู่ว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายหรือไม่ครับฝั่งนี้มองไม่เห็นครับต้องดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับ นะครับ คือมันยังคาบขาวอยู่นิดนึงครับ ยังจอดคาบขาวอยู่นิดนึงอะครับ เดี๋ยวดูครับเขาจะทำไงครับนั่นเปิดไฟเลี้ยวขวามาแล้วครับ เขาจะทำไงครับ เขาจะกลับรถหรือเขาจะอะไรยังไงครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ที่นี่ผิดแน่นอนแล้วครับเมื่อกี้ตอดคาบขาวอยู่ครับเมื่อกี้